เจริญในธรรมยังมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าสุมนสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องควรให้ทานควรทำบุญ ก็ความในพระสูตรนี้ก็มีว่าครั้งนั้น สุมนาราชกุมารีมีรถ500 คัน และมีกุมารี500 คนแวดล้อม เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาสสาวกของพระผู้มีพระภาคสองคน มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน คนหนึ่งเป็นทายก คนหนึ่งไม่ใช่ทายก คนทั้งสองนั้นครั้นตายแล้วไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ท่านทั้งสองผู้เป็นเทวดานั้น พึงมีความพิเศษ มีเหตุแตกต่างกันหรือไม่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่ามีสุมนา คือเทวดาผู้เคยเป็นทายก ย่อมข่มเทวดาผู้ไม่เคยเป็นทายกด้วยฐานะ5ประการคือ 1. อายุที่เป็นทิพย์ 2. วรรณะที่เป็นทิพย์ 3. สุขที่เป็นทิพย์ 4. ยศที่เป็นทิพย์ 5. อธิปไตยที่เป็นทิพย์ สุมาณาราชกุมารีกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเทวดาทั้งสองนั้นจุติจากเทวโลกนั้นแล้วมาสู่ความเป็นมนุษย์นี้ ท่านทั้งสองผู้เป็นมนุษย์นั้นพึงมีความพิเศษมีเหตุแตกต่างกันหรือไม่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่ามีสุมาณา คือมนุษย์ผู้เคยเป็นทายกย่อมข่มมนุษย์ผู้ไม่เคยเป็นทายกด้วยฐานะ5ประการคือ 1. อายุที่เป็นของมนุษย์ 2. วรรณะที่เป็นของมนุษย์ 3. สุขที่เป็นของมนุษย์ 4. ยศที่เป็นของมนุษย์ 5. อธิปไตยที่เป็นของมนุษย์ สุมาณาราชกุมารีกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าคนทั้งสองนั้นออกบวชเป็นบรรพชิต ท่านทั้งสองผู้เป็นบรรพชิตนั้นพึงมีความพิเศษมีเหตุแตกต่างกันหรือไม่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่ามีสุมาณาบรรพชิตผู้เคยเป็นทายกย่อมข่มบรรพชิตผู้ไม่เคยเป็นทายกด้วยฐานะ5ประการคือ 1. เมื่อเขาร้องขอจึงใช้สอยจีวรมาก เมื่อเขาไม่ร้องขอจึงใช้จีวรน้อย 2. เมื่อเขาร้องขอจึงฉันบิณฑบาตมาก เมื่อเขาไม่ร้องขอจึงฉันน้อย 3. เมื่อเขาร้องขอจึงใช้สอยเสนาสนะมาก เมื่อเขาไม่ร้องขอจึงใช้เสนาสนะน้อย 4. เมื่อเขาขอร้องจึงใช้สอยกิลานปัจจัยเภสัชบริขารมาก เมื่อเขาไม่ขอร้องจึงใช้สอยน้อย 5. อยู่ร่วมกับเพื่อนพรหมจารีเหล่าใด เพื่อนพรหมจารีเหล่านั้นก็ประพฤติต่อเธอด้วยกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม เป็นที่พอใจเป็นส่วนมาก ที่ไม่พอใจเป็นส่วนน้อย นำสิ่งของเป็นที่พอใจมาเป็นส่วนมาก ที่ไม่พอใจเป็นส่วนน้อย สุมาณาราชกุมารีกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าคนทั้งสองนั้นบรรลุอรหัตผล ท่านทั้งสองผู้บรรลุอรหัตผล พึงมีความพิเศษมีเหตุแตกต่างกันหรือไม่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสุมาณา เราไม่กล่าวแตกต่างกันเลย ในระหว่างวิมุตติกับวิมุตติ สุมาณา ราชกุมารีกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏข้อนี้กำหนดได้ว่าควรให้ทาน ควรทำบุญ เพราะบุญเป็นอุปการะ แม้แก่เทวดา แม้แก่มนุษย์ แม้แก่บรรพชิต อย่างนั้นสุมาณา ควรให้ทาน ควรทำบุญ เพราะบุญเป็นอุปการะแก่เทวดา แก่มนุษย์ แก่บรรพชิต ก็ความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อที่ 31 หน้าที่ 45 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร